มันไม่แหลกหรอก
หยุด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 มามาทัวร์
แมปไม่แหลก
map
เฮ้ยเริ่มจากตรงไหนอะ
มาทัวร์ map มาทัวร์ map
เฮ้ยใครอะ
เอ้ยเฟดดี้
ทัวร์ map ครับ
เพื่อน
ไอ
แป๊บนึงไปดู
พี่รามใช่เหรอ
ไอ
แคชเชียร์ก่อน
ไอคิวเนี่ย
จีบเขาเหรอจะจีบเขาเหรอ
อะไรนะ
เฮ้ยคุย
<laughs>
อ้าว
ได้
เพื่อนแฟนพี่ทอยไม่ใช่เหรอ
นะ
คืออย่ากดคุยกดคุยแล้วบั๊กไอ้สัส
อ้าวอ่าอ่าอ่า
ไม่ได้บักไม่ได้บักปล้นเสื้อดีกว่าเอาเสื้อไปขายต่อ
ปัญญาอ่อนในควาย
เอาเสื้อไปขาย
ปัญญาอ่อนที่เหี้ยเลย
ไป
สร้างโชว์หน่อยถ้าปัญญาอ่อนเยสโด
สำรวจกัน
โชว์โง่ไอ้เหี้ย
เอ้ยกระดูก
กระดูกพี่ทอยอะ
ปลาร้า
นี่อะไร
กระดูกปลาร้า
นี่กองแรปเตอร์ครับกองแรปเตอร์ครับมามามากองแรปเตอร์ไอเวน
นะ
ขายปลาเผาครับขายปลาเผาพัฒนาเอาไหมครับ
ไหนวะกล่องแรปเปอร์
อร่อยให้หก
มากองแรปเตอร์
หกให้ยี่สิบ
มากองแรปเตอร์เข้ามา
โคตรสว่างอะ
ผู้สว่างแสบ
โอ้
เออ
ตา
โหไอ้เหี้ย
ทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยฮะแมปแม่งไม่แมปแม่งทำไงอะ
The Jungle
บ้าบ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 า
Song เออ
แค่นั้นหนา
มันมี ตรงหน้าเกมมันมีนี่นี่นี่ไม่ใช่ตรงหน้าเกมนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
หกเกม
ตรงนั้นอ่ะมันมี
อะไรวะ map ยังสร้างไม่เสร็จ map ยังไม่สมบูรณ์
กูยังไม่เห็นส้นตีนเลยเลยแต่ไดโนเสาร์
สมบูรณ์เปล่า เฮ้ยแมปคุณปัญญา
ไปไปไป
ซาเลนเดอร์
อาร์ติมิเอส
map ไม่สมบูรณ์
แมนมะนี่
พี่ทอยเดี๋ยวมีมิกเปล่าคนจริงต้องนำ
เฮ้ยมีรถด้วย
ไอ้ต้องชวนพี่ทอยเล่นเดี๋ยวมีมิกละคนจริงไม่ใช่เหรอ
กูเบื่อแล้วแต่มีแบบเล่นจนผ่านทุกด่านแล้ว
เย้เอาไนท์แมร์ดิ
อ่ะแม่ไม่เคยเล่นไปหาดิ
เฮ้ยนี่ไงรถน่ะ
เออนี่ก่อนดิเฮียนี่พวกนี้รีบแม่ง
ลองปีน ลองปีนไปดิ
เฮ้ยข้างในมีไดโนเสาร์วะนี่
เออมีนะ
อ่าขึ้นรถดีกว่าหนีพี่ทอยหนีพี่ทอย
นี่ทำส้นตีนเลยรถมีตั้งหลายคัน
อ้าว รถโซโล่อะ
ชิตาตุ๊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 
ไหนวะไดโนเสาร์กู
ไหนไดโนเสาร์วะ
พี่พี่ทอย
ปลาร้ากินไปแล้วมั้ง
ปลาลากิน
เอาแล้วพวกมึงไปไหนกันนะ
เอลเอ็นเอ็น
ไหนไดโนเสาร์วะ
อะไร พี่เสือกินไปแล้วเปล่าพี่
พวกมึงตาม
มีแบบ
เสือมา
กูมา
ไดโนเสาร์ดีมีไดโนเสาร์
แววอ่ะ
นี่มานี่มานี่ทุกคนมานี่
ไม่เอา
แย่
มานี่ลงมาลงมา
ดูดู ไดโนเสาร์ก่อนจะดูพี่เสือ
ไหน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 พี่ดำ
มีหรอกไดโนเสาร์อะ
จะไปหาพี่เสือมาแวว